เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่น เรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ ผมเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่น map แนวพีทพีทเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ verse piece Xeno Piece Arcane Piece หรือว่า Universal Piece แล้วก็ยังจะมีอีกหลายๆ Piece ที่ผมเล่น แต่น้อย map มากครับที่จะทำตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือคุโรสกิอิจิโกะคุโรสกิอิจิโกะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีร่างหลายร่างแบบมากๆครับ แล้วบาง map เนี่ยจะมักทำในส่วนของไอเซนหรือว่าตัวละครเอ่ออื่นๆนะครับผมคุโรสกิทำน้อยมาก แต่ Second Piece ครับได้เพิ่มในส่วนของคุโรสกิอิจิโกะร่างหน้ากากมา ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเท่มากๆครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ Second Piece ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนหาดาบตัวใหม่กันนะ ซึ่งเป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะ แต่ skill การใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเท่ ลองไปใช้ดูแล้ว โอ้โห ultimate ทุกคน damage อยู่ที่ สิบ ล้าน damage เท่านั้นเองอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการหาดาบเจ้าอิจิโกะร่างหน้ากากเนี่ยหาได้จากไหนกันบ้างนะสำหรับวิธีแรกในการหาดาบนะครับก็คือการลง dungeon นะ dungeon ครับจะเป็นในส่วนของเอ่อเฮลดอนคูโมคุอะไรนี่แหละทุกคนนะโดยมันจะใช้ในส่วนของ soul sand ห้า อันครับแล้วก็ Arrancar Fragment ห้า อัน หรือเราจะรอทุกๆ ห้า นาทีก็ได้นะครับทุกๆ ห้า นาทีเนี่ยมันจะมีการสุ่มประตูเกิดขึ้นมา ซึ่งโอกาสในการเกิดเจ้าของอิจิโกะเนี่ยมันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ฉะนั้นเปิดประตูน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะแต่มันใช้ในส่วนของ soul sand เนี่ยเจ้า soul sand มันจะหาได้จากการเปิดกล่องเอาเท่านั้นนะครับผมแล้วมันอยู่ในระดับ Legendary ซึ่งหายากมากนะสำหรับ soul sand และในส่วนของ dungeon ครับก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนิดนึงนะเพราะว่าเลือดบอสเนี่ยมันอยู่ที่สี่ สี่สิบกว่าล้านนะครับผมแต่ damage ที่มันทำกับเราเนี่ยโคตรแรงฉะนั้นแนะนำให้มีในส่วนของเผ่าเอ่อมันมันชื่ออะไรนะเผ่าซอนจินวูก่อนนะเอาเงามาช่วยตีมันจะทำ damage ได้ดีกว่าที่เราโจมตีคนเดียวเองนะครับผมคือแบบเขาปรับระดับความยากให้มันยากมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็เราต้องลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะได้ดาบเข้าตัวมานะอันนี้ก็คือไม่ได้นะครับผม และในส่วนวิธีที่สองครับให้เรามาที่เกาะฮอลโลนะแล้วก็มาคุยกับเจ้า เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ณตรงนี้โดยวิธีการเสกบอสครับมันจะใช้ Arrancar Fragment ทั้งหมด สิบ อันนะครับผมอันอันละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ใช้ทั้งหมด สิบ อันเมื่อเสกบอสมาแล้วแนะนำให้ตีกับเพื่อนหรือถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยให้ใช้เงานะครับผมถ้าเราไม่ใช้เงาอันนี้จะยากกว่าการลง dungeon อีกนะเลือดมันน่าจะเยอะกว่า สี่สิบ ล้านนะครับผมน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหรือว่า สองร้อย ล้านนี่แหละมันก็ไม่มีบอกเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้จะยากกว่านิดนึงนะ และก็ลืมพูดในส่วนของ rate drop ไปเลยนะครับผมโอกาสที่จะ drop กับบอสตัวนี้นะในเกาะฮอลโลครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าในส่วนของ dungeon ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะอาจจะสักประมาณเอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่มีโบนัสการลงครบ สี่ คนเพิ่มคนละเอ่อ ศูนย์จุดสองห้า ไหมเหมือนกับ ดี โอ อ่ะเมื่อเราลงเอ่อครบ สี่ คนเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาส drop ประมาณอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจ และสำหรับใครที่สงสัยว่า Arrancar Fragment เนี่ยจะหาได้จากไหนครับ Arrancar Fragment หาได้ด้วยวิธีเดียวนะ นั่นก็คือตีมอนที่อยู่ในเกาะของฮอลโลนะครับผมอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีวิธีอื่นแล้วนะ ซึ่ง rate drop ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่มันแล้วแต่ดวงจริงๆ เพราะว่าบางครั้งผมตีไป ห้า ตัว drop มาอันนึงอย่างเงี้ยตีไป ห้า ตัวแล้วก็ไม่ drop อีกสักตัว ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเพิ่มในส่วนของ rate drop ของ Arrancar Fragment ขึ้นมาอยู่แล้วนะทุกคนแต่ <laughs> มันมันดูไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่อ่ะนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วไหมสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าในการรีวิว skill ไม่รีวิวหรอกครับ ดาบมันโคตรเบาเลยอ่ะ จริงๆ ดาบ Excalibur น่าจะเก่งกว่านะครับผมทำ damage ทีเป็น สี่สิบห้าสิบ ล้านอ่ะ แต่คุโรสกิอิจิโกะประมาณ สิบเอ็ด ล้านนะครับ อันนี้มีในส่วนของ buff Miracle ด้วยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคนนะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอสัก สองร้อยห้าสิบ ไลค์กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ แชร์นะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย